สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมารีวิวน้ำหอมแล้วนะคะ เห็นว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ เข้า summer แล้วนะคะ ก็เลยอยากหยิบยกน้ำหอมที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากป้ายยากันนะคะ เป็นกลิ่นใหม่นะคะ หรือว่าเป็นกลิ่นเดิมที่แบบไม่เคยพูดถึงนะคะ ก็จะหยิบยกมาพูดในคลิปนี้นะคะ ป้ายยากัน ห้า กลิ่น ห้า ขวดนะคะ มีกลิ่นไหนบ้างนะคะ ใครชอบโทนหอมโปร่งสะอาดสบาย feel summer นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะตัวแรกนะคะ ต้องยกให้กับน้องคนนี้จริงๆค่ะ นี่คือ Chanel Chance นะคะ Eau Fraîche นะคะ ที่เป็นน้องสีเขียวฝาเหล็กนะคะ เห็นฝาเหล็กไหมนี่คือ อี ดี พี รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่นที่ทนขึ้น ชัดขึ้นนะคะ ถามว่าแตกต่างกันมากไหมนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ น้องคนนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนที่ออกใหม่ๆนะ คือกรี๊ดมากแบบ
เฮ้ยสีเขียวออกฝาเหล็กเป็น อี ดี พี แล้วนะคะ
ก็ตั้งใจมากๆว่าอยากจะซื้อมาลองนะคะ แต่ช่วงแรกที่เขาออกมานะคะ หายากมากนะคะ คือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นตัวฮิต ตัวขายดีอยู่แล้ว รองจากสีชมพูนะคะ ชมพูเนี่ยจะเป็นโทนแบบลูกคุณหนูเนาะ หวานๆแป้งๆนะคะ แต่สีเขียวเนี่ยจะเป็นกลิ่นโทนโปร่ง สะอาดสบายนะคะ ใครเป็นสายชอบโทนแบบผู้ดีแบบสบายๆเงี้ย ก็จะมาลองสีเขียวกันนะคะ ซึ่งเจ้าสีเขียวเนี่ยพอเขาเป็นสูตรใหม่นะคะ ส่วนตัวนะคะ เอาความเห็นก่อนนะคะ แค่ว่ามันมีความเป็นกลิ่นแบบที่แรงขึ้น พอมันแรงขึ้นน่ะ มันก็จะไปทางผู้ชายมากขึ้น ด้วยส่วนตัวนะ คือเจ้าตัวเดิมอ่ะ เจ้าตัวฝาใส อี ดี ที อ่ะ รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบอ่อนโยน สบายๆอย่างเงี้ย กลิ่นนี้เนี่ยพอมีความแรงของกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบโทนสะอาด โทน fresh มากขึ้นเนี่ย รู้สึกว่ามันไปโทนทางผู้ชายมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะนะ แค่รู้สึกว่ามันมีความแบบเออ มันเข้มๆหน่อยกลิ่นนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายชอบหรือว่าคนยูนิเซ็กชอบเนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ยคิดว่าใช้ได้เลยนะคะ love แน่นอนนะคะ มาพูดถึงตัว top note เขานะคะ top note เขาคือมะนาวนะคะ แล้วก็อัลดีไฮด์นะ คือกลิ่นของแบบมะนาวอมเปรี้ยวนะคะ ปนแสงแดดไอแดดนะคะ แล้วก็กลิ่นกลางนะคะ middle note นะคะ เป็นกลิ่นของ jasmine ค่ะ คือมะลินะคะ ซึ่งเจ้าตัว Chanel เนี่ยจะต้องมีมะลิเพื่อเติมความนวลๆ ความเย็นๆ ความอมแบบผู้ดีหน่อยๆ กลิ่นแบบเหมือนดอกไม้ขาวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลิ่นปิดท้ายนะคะ เป็นกลิ่นของ teak wood นะคะ คือกลิ่นของไม้แล้วก็ amber นะคะ ซึ่งก็จะนวลๆไม้ๆ มีความกระด้างของกลิ่นไม้ขึ้นมาหน่อย คือฟ้ารู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันชัดขึ้นกว่าตัวเดิม กลิ่นเดิมเนี่ยจะเป็นกลิ่นมะนาวค่อนข้างชัด แต่กลิ่นนี้ในกลิ่นของ wood กลิ่นของ amber เนี่ยจะชัดขึ้นโดดขึ้นนะคะ ก็เลยจะมีความแบบไปทางแบบ เออผู้ชายอีกแหละ ก็ไม่ได้ผู้ชายขนาดนั้น รู้สึกว่าแบบมันแค่เป็นกลิ่นที่มันเข้มขึ้นแรงขึ้น ซึ่งส่วนตัวฝ้ายอะถ้าออกอากาศร้อนจริงๆนะ ร้อนแบบร้อนจัดร้อนแบบร้อนมากทะเลอะไรเงี้ย ฝ้ายจะไม่ฉีดตัวนี้ ฝ้ายจะฉีด อี ดี ที แต่ถามว่าเฮ้ยทำไมเราเอาตัวนี้มาพูดทำไมในคลิปนี้นะคะ ฝ้ายเป็นคนที่ไม่ได้ออกแดดแบบออกที่ร้อนจัดขนาดนั้น คือส่วนมากจะอยู่แบบ indoor ในที่ร่มที่เย็น อากาศเย็นอะไรเงี้ยมากกว่า ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยู่ในพื้นที่อากาศเย็นหน่อย แล้วก็เป็นหน้าร้อนอะไรเงี้ย คือข้างนอกแปลว่าจะอบอ้าวใช่ปะ เดินไปซื้อกาแฟหน้าออฟฟิศแป๊บหนึ่งกลับเข้ามาเนี่ยกลิ่นนี้ก็ยังแบบเย็นสบายจมูกอยู่ ได้ความแบบสดชื่น fresh fresh ตามสไตล์ Chanel เขียวนะคะ ก็เอา ฝาเหล็กไปได้เลย กลิ่นนี้เหมาะกับ summer และแบบเป็น summer แบบแบบเป็น summer แบบคนรวย summer แพงๆมาก ต่อไปนะคะน้องคนนี้นะคะ Burberry Her นะคะ Eau de Toilette นะคะ น้ำสีเขียวเหมือนกันนะคะ เออโทน summer เนาะก็จะเป็นแบบเป็นความฟ้าความเขียวอะไรประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ได้อยากได้ fresh มากเท่าตัวแรก คือเจ้าชาแนลตัวแรกเนี่ย
มีความ fresh ความมะนาว ความโปร่ง ความแดด ความแบบ citrus จ๋าๆใช่ไหม
ตัวนี้เนี่ยจะมีความฉ่ำเพิ่มขึ้นมานะคะ มีกลิ่นของผลไม้ดอกไม้เพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบสไตล์ Burberry Her เนาะเขาเป็นกลิ่นของผลแพรนะคะสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ blackcurrant นะคะ ก็ยังเป็นกลิ่นผลไม้ที่แบบหวานอยู่เนาะฉ่ำอยู่นะคะ ส่วนกลิ่นกลางเนี่ยก็เป็นกลิ่นของดอกไม้ทุกคน คือดอกไม้แบบจัดเต็มมากแบบ peony lily violet กุหลาบประมาณนี้คือดอกไม้ก็มาครบ ผลไม้ก็มาครบ แล้วก็ปิดท้ายนะคะที่มากับซีด้านะคะ ซึ่งความเป็นตัวสีเขียวเนี่ยก็จะมีกลิ่นของเจ้า base note เนี่ยชัดขึ้นนะคะ จากตัว Her สีชมพูตัวแรกนะคะ ตัวนั้นก็คือฉ่ำจนปิดท้ายก็ยังฉ่ำแบบสตรอเบอรี่ฉ่ำฉ่ำฉ่ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความสตรอเบอรี่อ่ะมีอยู่ แต่ว่าดอกไม้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นของ wood กลิ่นของมัสเพิ่มขึ้น คือตัดความเลี่ยนต่างๆ หายไป มีความทะมัดทะแมงมากขึ้น มีความแบบเป็นสาวเท่สาวเก๋มากขึ้นจากสาวหวานในล็อตแรกๆนะคะ ซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนประเภทไหนใน summer ฝ้ายว่าเป็นสาวหวานที่อยากจะเพิ่มความแบบทะมัดทะแมงเพิ่มขึ้นอะ
ใส่เสื้อแขนกุดใส่กางเกงขาสั้นไปลุยทะเลได้อะไรเงี้ย
คือมีความทะมัดทะแมงมากขึ้น แต่ว่ายังคง character ความเป็นสาวหวานอยู่ประมาณนี้กลิ่นเขาก็จะสบายสบายมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนชอบ Her นะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ย Her มันเลี่ยนไป Her มีความแบบฉ่ำไปฉันชอบอะแต่ว่าแบบขอลดทอนความหวานจัดๆมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็มาเจ้าสีเขียวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต่อไปตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ แม้จะเคยพูดในคลิป Byredo ไปแล้ว แต่ขอพูดเถอะเพราะว่ามันหอมจริงๆ นี่คือ Byredo Blanche นะคะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่เป็นโทนแป้งที่ถูกต้อง แป้งที่ถูกต้องในความเป็นน้ำหอม
มันไม่ใช่แป้งเด็กทุกคน มันไม่ใช่แป้งเย็น มันไม่ใช่แป้งแบบแป้งแคร์อะไรเงี้ย
นี่คือแป้งของความเป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมแพงๆหรูๆ ถูกต้อง ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดอากาศเริ่มเข้าหน้าร้อน หรือว่ารู้สึกก็แบบต้องไปที่แบบอากาศร้อนๆอะไรเงี้ยไปทะเลอะไรเงี้ยฝ้ายจะฉีดตัวนี้เท่านั้นความแป้งที่อยากจะได้นะแบบอยากได้ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเขานะคะโทนแรกเปิดมานะคะคือกลิ่นของอัลดีไฮด์คือกลิ่นของแสงแดดกลิ่นของแบบอากาศ โปร่งๆเขามีกุหลาบผสมกับพริกไทยเบาๆ แต่แค่ว่าบางมาก คือแบบโอ้ยกุหลาบมีเพื่อให้มีความนวลๆของดอกไม้อะไรเงี้ยมันแบบเป็นแป้งที่แบบผงดอกไม้ผสมอยู่อะไรเงี้ย แต่ไม่เยอะนะ เป็นกลิ่นของความสบายความโปร่งของจมูกมากกว่า แล้วก็กลิ่นกลางนะคะ เป็นกลิ่นของ peony ดอกไวโอเลตแล้วก็ดอกส้มนะคะ ซึ่งส่วนตัวแค่ว่าเหมือนเขาเอาดอกไม้มาผสมกันได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้มีกลิ่นไหนโดดมากเกินไปแบบ peony ก็หวานๆใช่ไหมดอกส้มก็มีความแบบเป็นดอกไม้ขาวอะไรเงี้ย แต่กลิ่นที่รู้สึกว่า ชัดเจนสุดๆอ่ะก็ยังเป็นกลิ่นของอัลดีไฮด์ซึ่งเป็นกลิ่นของความแบบความโปร่งอยู่ดีนะคะคือเป็นกลิ่น top note นะคะเป็นกลิ่นแบบชัดเจนมากๆ แล้วก็ปิดท้ายที่ Sandalwood กับ Musk นะคะ ก็จะเป็นความแบบเนาะนวลนวลแบบแป้งๆหน่อย ทุกคนต้องลองจริงๆ summer แล้วนะคะ อากาศเริ่มแบบร้อนแล้วนะคะ โทนแป้งโทนแบบเหมือนเนื้อตัวสะอาด เสื้อผ้าผู้ดีในราวแบบเสื้อผ้าแพงๆอะไรเงี้ยตัวนี้คือคำตอบถูกต้องจริงทุกคนแม้ว่าราคาเขาจะแรงนะ แนะนำซื้อแบ่งขายทดลองมาก่อนส่วนตัวฝ้ายนะคะ แบ่งขายเนี่ยตอบโจทย์มั่นหอมแบ่งขายนะ ไปที่ Cherry Beauty Online นะคะร้านนี้ของแท้ confirm น้ำหอมแท้จากเคาน์เตอร์นะคะ แบ่งขายในราคาหลักร้อย ขวดคือเกือบจะหมื่นแล้วต้องไปโดนนะคะ ใครอยากลองนะ ไปลองได้เลยนะคะที่ Cherry Beauty Online เชื่อฝ้ายรับประกันแนะนำแล้วก็มาถึงตัวที่สี่นะคะ น้องคนนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพูดถึงน้ำหอมแพงๆเนาะสามขวดแรกก็ราคาแรงมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ราคาน่ารักงบประหยัด สอง ขวดสุดท้ายได้เลยนะคะ เริ่มที่ ซี เค ก่อนนะ ซี เค Air นะคะ Eternity Air นะคะ น้องคนนี้ก็คุ้นน่าจะคุ้นคุ้นตากันแหละ ก็เป็นตัวที่อยู่มานานนะคะ สาวๆหลายคนที่เป็นชอบโทนสะอาด ก็ใช้กลิ่นนี้มายาวนาน ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยบอกตรงๆว่าตอนแรกเนี่ยไม่เคยลองกลิ่นนี้เลย คือส่วนตัวรู้สึกว่าชอบ ซี เค วัน ซี เค Gold ประมาณนั้นนะคะ คือกลิ่นแบบ original แบบนะ เรียกว่าคลาสสิกอะไรเงี้ย แต่น้องคนนี้นะคะ โดนตกมาจากลูกน้อง เขาใช้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นประจำอะไรเงี้ย ฝ้ายก็ถาม
เฮ้ยทำไมแบบกลิ่นตัวเธอมันแบบสะอาดสะอาดวะอะไรเงี้ยใช้น้ำยาซักผ้าอะไรก็ถามเนาะเด็กเขาบอกว่า
หนูใช้น้ำหอมค่ะอะไรเงี้ยฝ้ายก็เฮ้ยตัวไหน เขาก็บอกว่าเนี่ยคือ ซี เค Air ที่เป็นขวดฟ้าๆอ่อนๆ ก็เลยหลังจากนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องแบบได้ลองใช้ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่พอฉีดปุ๊บอะเหมือนเป็นคนแบบเสื้อผ้าแบบซักมาดี เสื้อผ้าซักมาสะอาด แม้ว่ามันจะไม่ได้แบบหรูหราเท่าเท่าเจ้าตัวแรกนะ อันนี้คือบอกว่าเป็นเสื้อผ้าแบบหรูๆแพงๆเสื้อผ้าแบบแบรนด์เนมแบบแสนสองแสนอะไรเงี้ยต้องกลิ่นนี้นะ อันนี้เนี่ยเหมือนกับคนที่แบบดูแลตัวเองดีนึกออกปะแบบราคาอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ไม่ใช่กลิ่นถูกๆ เป็นกลิ่นที่แบบเสื้อผ้ากำลังหอมแบบตากแดดถึงอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นนี้เลย แต่เขามีความเป็นดอกไม้หวานๆเติมเข้ามา รู้สึกว่ามันออกมาเป็นความแบบผู้หญิงที่สะอาดได้อย่างลงตัว top note ของเขานะคะ เป็นกลิ่นของโอโซนนะคะ กลิ่นของอากาศ กลิ่นของแสงแดดเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นของเกรฟฟรุตกับ blackcurrant นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ากลิ่นที่มันแบบโปร่งมาก ตีจมูกมากก็คือกลิ่นของเจ้าเกรฟฟรุตผสมกับ blackcurrant คือมันจะมีความแบบเป็น citrus ตามสไตล์ ซี เค อยู่ แล้วก็มี blackcurrant เนี่ยเข้ามาตัดให้มีความหวานฉ่ำหน่อย แล้วก็มีความนวลๆของกลิ่นจากกลิ่นของโอโซนกลิ่นของอากาศอะไรเงี้ย โดยกลิ่นเขาเนี่ยฉีดฟุบแรกเนี่ยเป็นน้ำหอมที่สามัญประจำบ้านเลย คือใครฉีดก็ได้ อายุเท่าไหร่ เพศไหน feel ประมาณไหน ฉีดได้หมด เพราะว่าฉีดปุ๊บก็เป็นคนเนื้อตัวสะอาด โปร่งสบายประมาณนี้ แล้วก็โน้ตกลางของเขานะคะ เป็นกลิ่นของ peony กลิ่นของแพรนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่ musk แล้วก็ ambergris นะคะ รู้สึกว่าโดยรวมกลิ่นของเขาทั้งหมดนะคะ คือฝ้ายฉีดอยู่นะตั้งแต่เช้าฝ้ายฉีดกลิ่นนี้นะ มันจะมีความแบบเป็นแบบ peony คือคล้ายๆกับเจ้า Versace Bright Crystal ขวดชมพู คือแบบแต่ไม่หวานเท่า เป็นแบบ Versace ที่ลดทอนความหวานลงมาและมีความสะอาดขึ้นนึกออกปะซึ่งกลิ่นนี้ถามว่าแนะนำให้ใครดี แนะนำให้คนที่อยากเริ่มใช้น้ำหอมโทนสะอาด แต่ไม่รู้จะซื้อกลิ่นไหนดีอุ้ยมันเยอะไปหมดเลยเงี้ย ซี เค Air Eternity ถูกและดี <laughs> ของจริง แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ น้องหมีน่ารักมากนะคะ ขวดนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นคุ้นตาเนาะกับน้องหมีในตำนานนะคะ นี่คือ Moschino Toy นะคะ เป็นน้ำสีเหลืองนะ ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ กลิ่นนี้ก็ใช้มานาน ใช้มาอุ้ยน่าจะหลายปีแล้วแหละ ยังไม่หมดสักที เป็นกลิ่นแบบ ไม่ใช่กลิ่นที่ชอบมาก แต่ว่าถ้าเกิดเข้า summer ปุ๊บ ก็จะหยิบมาใช้บ่อย เนี่ยส่วนส่วนมากที่หายไปก็คือกลิ่นแบบหายไปช่วง summer ของหลายปีที่ผ่านมา ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ถ้าใครชอบโทนสบู่ ผสมหวานๆหน่อย เป็นกลิ่นของแอปเปิลของส้มของแมกโนเลียนะคะ แต่ว่าส้มเนี่ยน้อยมาก รู้สึกว่าแอปเปิลค่อนข้างชัด แอปเปิลเขียวนะ ก็จะเป็นกลิ่นของความแบบสดชื่นแบบอมหวานแบบสะอาดนึกออกปะแบบนึกถึงผลแอปเปิลเขียวแล้วแบบเย็นๆฝานปุ๊บ ก็จะเป็นกลิ่นหอมๆแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกลิ่นของส้มที่แบบบางๆ ผสมกันก็จะแบบเป็นกลิ่นของแบบโทนสบู่สบู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นนี้คือ top note คือใช่เลย แล้วก็กลิ่นกลางของเขานะคะเป็นกลิ่นของ white currant นะคะ peony แล้วก็มะลินะคะ คือ jasmine นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ากลิ่นของ peony เนี่ยค่อนข้างชัดสุดในกลิ่นกลาง คือมีความอมหวานอมน่ารักน่ารักหน่อย กลิ่นนี้เนี่ยใครฉีดปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเด็กๆหน่อย มีความเป็นสบู่กลิ่นเหมือนแบบเนื้อตัวเด็กน้อยแบบเหมือนเด็กถูสบู่สะอาดๆนึกออกไหมแล้วก็ปิดท้ายที่ musk กับ sandalwood นะคะ แต่ไฟว่ากลิ่นพวกนี้ไม่ได้แรงมาก สุดท้ายแล้วอะโดยรวมเนี่ยความเป็น woody เนี่ยไม่ได้มีเลย เป็นกลิ่นของความสะอาดสบู่นวลๆมากกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เด็กมัธยมอาจจะชอบกัน เพราะเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนเริ่มใช้น้ำหอมอะไรเงี้ยเป็นแบบเริ่มแบบก้าวสู่วงการฉีดน้ำหอม มีความแบบไม่ได้เยอะเกินไปจนรู้สึกว่าแบบโตไปหน่อย ไม่ได้มีความหรูหรา ไม่ได้มีความแบบว่นเวอร์จนเกินเบอร์นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นน่ารัก เริ่มต้นใช้น้ำหอมได้ ใครแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากซื้อน้ำหอมให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ย ก็มาตัวนี้ก็ได้ เป็นกลิ่นสบู่สบู่สะอาดสะอาดน่ารักดี ที่สำคัญของกลิ่นนี้นะ จากที่เคยใช้มาทุกคนเชื่อไหม แม้ว่าเขาจะดูเป็นกลิ่นที่แบบเอ้ยดูแบบกระล็อกก๊อกแก๊กนิดนึงเหมือนแบบเอ้ยแบบกลิ่นหมีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ติดทนนะทุกคน ติดทนแบบไม่น่าเชื่อ ติดทนที่ผิวหอมๆ ยิ่งถ้าเกิดสมมติตอนเช้าฉีดใช่ปะ แล้วแบบทั้งวันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้อยู่ที่อากาศร้อนจัดนะ มันจะอยู่ถึงเย็น แล้วก็จะกลายเป็นกลิ่นเหมือนแบบโลชั่นหอมๆที่ผิวอะไรเงี้ย กลิ่นนี้ใครอยากที่จะลองก็ลองได้ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ Moschino นะ ก็ห้าขวดนี้นะคะ ถามว่าฝ้ายชอบขวดไหนมากที่สุดในห้าขวดนี้นะ ส่วนตัวนะ ชอบแล้วแต่สถานการณ์ ก็ไม่ได้มีตัวไหนที่แบบรู้สึกว่า
จะฉีดกลิ่นนี้กลิ่นเดียวอะไรเงี้ยคือแบบก็เป็นคนฉีดหอมฉีดไปเรื่อยฉีดตามแบบสถานที่ตามเวลา
น้ำหอมเนี่ยมันเหมือนเสื้อผ้าทุกคน คือแบบมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมทุกวันนึกออกปะ วันนี้อยากแต่งตัวแบบเท่อะก็ฉีดกลิ่นนี้ อยากได้แบบกลิ่นหวานหวานก็ฉีดกลิ่นนี้อะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็น feeling นั้น เหมือนเราแบบได้ฉีดเขาแบบเป็นชั้นสุดท้ายหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จนึกออกปะแบบ complete look วันนี้ก็คือ น้ำหอมก็เลือกเอานะคะว่าวันนั้นลุคไหน ซึ่งหน้าร้อนเนี่ยก็จะฉีดห้าตัวเนี้ยหลักๆช่วงนี้นะ แต่ถามว่าความติดทนตัวไหนมากสุดตอบให้ได้ ทนสุดอะก็คือตัวนี้เลย ส่วนตัวรู้สึกว่าทนสุดกลิ่นแบบค่อนข้างแรงค่ะ ก็คือเจ้า Chanel สีเขียวนะคะ อันดับหนึ่งที่ให้ความทนนะ สองลงมานะคะก็คือ Byredo นะคะ Bronze นะคะ สามคือ Moschino นะคะ ทนแบบไม่น่าเชื่อว่าทนทุกคน ทนแบบงงๆแบบติดผิวแบบบางๆนวลๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือคู่นี้รู้สึกก็พอกัน คือแบบมีความแบบโปร่งๆสบายๆ ไม่ได้แบบหนักมาก ไม่ได้แบบหายไวนะคะ ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ฉีดปุ๊บ
แล้วแบบออกไปตากลมแบบลมทะเลอะจริงๆกลับมาแล้วมาบ่นว่าเฮ้ยแบบพี่ฝ้ายแนะนำตัวไหนมาไม่ทนเลย
มันไปหมดทุกคนมันเอาไม่อยู่นะคะ ก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณแบบเคมีเข้ากับน้ำหอมไหม ไปอยู่ที่ไหน กลิ่นแบบหายไปเร็วเพราะว่าแบบอะไรมีตัวแปรหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่แบบฉีดปุ๊บจะแบบคิดว่ามันต้องทนแต่เช้าจนเย็นอะไรเงี้ย แนะนำไปโทนเข้มๆ คลิปนี้เนี่ยคือโทนอ่อนๆ โปร่งๆ สบายๆ ก็แบบ ใจเย็นๆกันนะคะ อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยแบบเราโกหกเราโม้หรือเปล่า ไม่ แค่พูดความจริง อย่างที่เคยพูดตลอดนะคะ ว่าน้ำหอมเป็นเรื่องของเคมี บางคนฉีดแล้วติดทน เราฉีดไม่ทน หรือบางทีเราฉีดกลิ่นที่คนนั้นฉีดไม่ทน เราดันทนนะคะ คือมีตัวแปรหลายอย่างมากทุกคนแบบเรื่องของแบบ
เคมีเรื่องของเหงื่อสภาพอากาศความร้อนนะคะ
ก็ต้องลองนะ ต้องลองจนเจอว่าเออแบบฉันฉีดกลิ่นเนี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเข้ากับตัวเอง เข้ากับเรา ติดจมูกดี หรือว่าติดผิวดีนะคะ ก็ต้องลองค้นหากันไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ห้า กลิ่นที่พูดมาในคลิปนี้คืออยากแนะนำบอกต่อในช่วง Summer จริงๆนะคะ ใครที่คิดถึงฝ้ายรีวิวน้ำหอมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีแรงมาทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ